สวัสดีค่ะทุกท่าน มีที่เปล่าโซนอำเภอแม่ริมมานำเสนอนะคะวันนี้ ที่เปล่าแปลงนี้เป็นที่เปล่าแบ่งขายนะคะ อยู่เขตเทศบาลขี้เหล็กค่ะ อำเภอแม่ริมเชียงใหม่นะคะ เริ่มต้นที่แปลงละหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รวมเป็นเงิน ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าจะซื้อ สองร้อย ตารางวาก็ได้นะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แปลงที่จะเหลืออยู่ สี่ แปลงนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวนะคะ มีถนนเข้าที่ดินกว้าง ห้า เมตรค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ บรรยากาศดีค่ะ โล่งโปร่ง ติดทุ่งนานะคะ ด้านหน้าที่ดินเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ทำเป็นบ้านสวนเกษตรพอเพียงไว้ค่ะ ด้านหลังจะมีบ่อ บ่อปลาด้วยนะคะ ไฟฟ้าดึงให้ถึงหน้าที่ดินเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เห็นวิวดอยสุเทพด้วยนะคะ ห่างถนนเชียงใหม่ฝางประมาณ หนึ่ง กิโลค่ะ ใกล้ตลาดสดนะคะ เซเว่น ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เดินทางเพียง ยี่สิบห้า นาทีจากตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ ถนนก่อนจะเข้าที่ดินเป็นถนนสี่เลนนะคะ โฉนดแบ่งแยกแล้วนะคะ พร้อมโอนค่ะ โฉนดคุดแดงนะคะ ที่ดินติดทุ่งนาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แบ่งเป็นแปลง หนึ่งร้อยตารางวาได้ หรือจะซื้อทั้งแปลงก็เนื้อที่ สองร้อยตารางวานะคะ ถูกลงมานิดนึงก็ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เฉลี่ยตารางวาละไม่ถึง ห้าพัน นะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด สอง แปด ห้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ